เซียนตาเปล่าเป็นคลิปที่ อี พี สี่ ต่อไปนี้แหละครับเข้าเรื่องเซียนละ คุยเกี่ยวกับ ประสบการณ์ในชีวิตที่ ครั้งหนึ่งเคยเข้ามาใน เส้นสายเส้นทางนี้ เส้นทาง คน สะสมชอบพระตอนหลังเขาเรียกว่าเซียนพระหรือนักเลงพระก็แล้วแต่ คำพวกนี้แล้วแต่ใครจะประดิษฐ์คิดสรร ว่าเรียกว่าอะไร ก็ เป็นอย่างนี้แหละครับ แนะนำตัวไปแล้วว่าผมชื่ออะไร ความรู้มาจากไหนความรู้ทุกคนไม่เท่ากันความชอบทุกคนไม่เท่ากันฉะนั้นถ้าถามว่าชอบอะไรผมชอบพระทุกองค์ทุกคณาจารย์แต่ ชอบเป็นพระกุซะมากกว่า เป็นของเก่าพระกุซะมากกว่า กุอะไรกุเรื่องกุราวหรือใช่ กุเรื่องกุราวบางครั้งในเมื่อ ตอนที่ยังต้องศึกษาหรือทุกวันนี้ก็ยังต้องศึกษาเพิ่มเติม เมื่อก่อนการที่จะดูพระเครื่องได้สักองค์หนึ่งเป็นเรื่องยาก คุณจะต้องเก็บประสบการณ์ความรู้จากหนังสือจากคนที่คุณเคารพนับถือ คนที่ผ่านเส้นทางนี้มาก่อน บอกให้ แต่ละครั้งแต่ละเรื่องแต่ละราวแต่ละ อาจารย์กว่าจะรวบรวมได้ว่าอาจารย์เนี้ย ทำพระออกมาเมื่อไหร่ยังไง มีอะไรบ้างเนื้อเป็นยังไงพศอะไรเรียกพิมพ์อะไรทรงอะไร นั่นแหละครับกว่าจะได้ทุกวันนี้ง่ายครับคนที่อยากจะเรียนรู้พระเครื่องอยากจะรู้ว่าอาจารย์เนี้ยอาจารย์กอเนี่ยในกอเนี่ย มีพระอะไรบ้างเปิดประวัติเลยพับกดลุงกูหรือถามลุงกูได้เลยลุงกูก็ ถามได้เลยครับ ออกมาหมดเลย ประวัติจะรู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรแล้วถ้าถามว่าโกหกกันได้ไหม ผมก็ไม่รู้ว่าโกหกกันได้ไหมหรือใครเป็นคนพูดเอาไว้บัญญัติเอาไว้หรือเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรดี ได้ผ่านมาก่อนได้กล่าวถึงเอาไว้ สมัยก่อนมีหนังสือดีๆมีหนังสือดีๆออกเล่มหนึ่งประมาณ สามสี่พัน บาทสมัยก่อนนะครับ เป็นของ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งพอ เขียนหนังสือไว้กับเซียนที่ท่าพระจันทร์ ได้ร่วมร่วมกันศึกษาและค้นคว้าแล้วก็พิมพ์มันจะเป็นหนังสือผมจะไปซื้อ สักเล่มหนึ่งสมัยนั้น ก็ซื้อไม่ได้เงินเดือนผม พันกว่าบาท ราคาหนังสือ สามสี่พัน บาทมันเป็นไปไม่ได้ ก็ต้องหาวิธีนี้แหละครับ กว่าจะได้แต่ละเรื่องแต่ละอันคอมพิวเตอร์ไม่มีสมัยนั้นไม่มีคอมพิวเตอร์นะคุณอยากรู้เรื่องสมเด็จคุณก็ไปหาคนที่เก่งสมเด็จ สารพัดคุณ อิฐหินชินผงเครื่องรางของขลัง พวกที่มีอิทธิฤทธิ์โดยไม่ต้อง อ่าเรียกเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นโดยธรรมชาติมีพวกคดพวกอะไรต่างๆคดปวกคดไม้อะไรก็แล้วแต่ ไม้กุ๊กกุ่งกุ๊กไก่ฮะพวกนี้ ก็ต้องไปเป็นเรื่อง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 ไปจนกว่า ไม่บอกง่ายๆบอกง่ายๆว่าแทบจะไม่มีที่สิ้นสุด แต่ทุกวันนี้ ค่อนข้างจะง่ายครับในการศึกษากล้องมีตั้งแต่ที่ผมใช้ ตอนนี้ที่ที่ใช้อยู่ที่ประจำตัวอยู่ก็มีอยู่กล้องมีแว่นขยายเขาเรียกว่าแว่นขยายเมื่อวานเอาให้ดูแล้ว แว่นขยาย ใช้แว่นขยายดูก่อน คนที่เล่นพระ ใครอย่าเรียกผมเป็นเซียนอยู่ มันเหาะยังไม่ได้มันไม่ใช่เซียน <laughs> มันเหาะไม่ได้ จะเรียกอาจารย์ก็น่าเกลียดจะเรียกชื่อก็เรียกจะเรียกพี่ก็เรียกจะเรียกน้องก็ได้ตามอาวุโสหรือไม่เรียกอะไรก็ได้ตามอาวุโสตามสะดวกเอาที่สะดวกเอาที่สบายใจ การที่จะมีเครื่องมือในการดูพระผมก็ต้องเขาจะดู รูปประพันธ์สันฐานก่อน ทุกวันนี้ตามันมองไม่ค่อยเห็นละ ตาเป็นอะไรอ่ะ ตามันจะเป็นผัวยายเลยครับเพราะมันแก่ ไปหยิบพระเขาก็ต้องระวังมือไม้สั่นเขาสอนกันตั้งแต่สมัยก่อนว่าก่อนจะดูพระเนี่ย จะต้องทำยังไงดูสันฐานรูปรูปรูปพรรณสันฐานทั้งหน้าทั้งหลังก่อนที่จะไปจับพระเขาเนี่ยไม่ได้เชียวนะ จับยังไงวิธีจับพระวิธีเอาพระวางใส่ฝ่ามือเอากล้องส่องพระดู ตอนที่เริ่มจับกล้องแล้วนะตอนที่เริ่มจับกล้องแล้ว เขาสอนก็อยู่ๆคุณไปจับหน้าเหรียญเขาว่าเอาหัวนิ้วมือไปทาบปั๊บเข้ามาโอ้ดีเขาไม่ตบหัวทิ่มเอากระบุญเลยนะครับเขาไม่ให้จับให้จับที่ขอบจับต้องโดนสัมผัสมือนิ้วน้อยที่สุดต้องประคองดูเขายิ่งของแพงเนี่ยถ้าคุณไม่มีปัญญาชดใช้เขาอย่าเสียไปจับเขาเชียว ผมทุกวันนี้ก็ยังเสียใจอยู่แต่ว่าผมไม่รู้ว่าข่าวที่ผมได้มาจริงเท็จประการใดนะคนที่ที่ที่ทำลายทำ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 บาปกับผมมานะ เขาว่าเดินไม่ได้ผมว่าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอพอมันผ่านมาตั้งปีเท่าไหร่ครับเนี่ย ยี่สิบสามสิบปีเห็นจะได้แล้วคนคนนั้นที่ทำบาปมากับผม องค์นั้นสมัยนั้นที่กำลังลำบาก ทำของผมตกลานล้าวแล้วไม่รับผิดชอบ ผมจะไปพูดอะไรได้ คนหากินอยู่ข้างถนน วันสุดท้ายพอได้ข่าวว่าเดินไม่ได้ ได้ข่าวว่าเดินไม่ได้การจับพระการดูพระของเขา คุณคนนั้นจะอยู่ในสภาพไหนก็แล้วแต่จะอยู่แบบข้างถนนหรือว่าจะอยู่ในห้างใหญ่ๆร้านเปิดเป็นเหมือนร้านทองก็แล้วแต่คุณจะต้องรู้จักรู้จักวิธีจับพระ วางพระส่องพระ การต่อรอง อันนั้นเบื้องต้นของการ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 เรียนการรู้เนี่ยก็คือมองก่อนเขาไม่ได้หยิบกล้องส่องไปหรอกถ้าในในหน้าแผงถ้าคุณไปเดินสนามพระในกองนั้นนะคุณจะไปส่องทุกองค์เหรอ ก็ไม่ใช่คุณต้องเลือกก่อน ผมเห็นแล้วหน้าหน้า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพระเนี่ยถ้าเป็นเนื้อผงนะ บางคนเนี่ย นิสัยไม่ดี ที่ผมเจอมานะผมไม่ได้ว่าใครนะพวกนั้นอาจจะอยู่หรืออาจจะตายก็ไม่รู้หยิบพระเสร็จคุยกับผม เอาพระเนี่ยนะเขานุ่งยีนนะ เขานุ่งยีนพระนะถูถูกางเกงยีนผมก็บอกว่าบอกเขาอย่าทำ อีกพวกหนึ่งหยิบพระได้นั่งคุยกับผมหัวในมือลูบ เพื่อดูอะไรดูเนื้อในพระเขาเนี่ย ถ้าเขาแต่งพระมานะผิวแต่งผิวมาแต่งอะไรมานะเขาก็ทำมาเพื่อขาย ถ้าถามว่าคุณจะเอาแบบเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์คุณเช่าหลักร้อยอ่ะ คุณไปทำลายพระเขาแล้วแล้วคุณก็ไม่เอาคุณต่อเขาได้คุณเอาไปนั่งขัดที่บ้านอย่างเนี้ยไปนั่งขัดหน้าที่บ้านเรื่องขัดพระเอาในรุ่นผม มีอยู่มีอยู่ยุคหนึ่ง พระเนี่ยจะต้องขัดด้วยใบตองแห้ง พระ ความคมเยอะนี่ต้องลบต้องลบคมด้วย กางเกงยีนผ้ายีนอยู่ตรงไหนก็นั่ง รูปนั่งรูป ให้เหลี่ยม อีกพวกหนึ่งห้อยพระเปิดห้อยพระเปิดนะครับเปิดหน้าเปิดหลังเพื่อให้พระน่ะ ซับเหงื่อ พระพวกนี้จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนสันฐานในการการดูจะมีอะไรที่แปลกๆของของเราเนี่ย มันจะมีมีเหงื่อมีไคลเนาะ มันจะมาทำให้ให้เหรียญเนี่ยเปลี่ยนไปได้ ถ้าคนที่ดูที่ที่ดูเป็นจะจะไม่ค่อยสนใจตรงนี้พระที่เขาเรียกว่าเล่นเหงื่อพระมาเล่นเหงื่อถูหน้าถูหน้าแล้วก็อย่าลูบนะครับเก็บวางไว้ โอสารพัดที่เรียนรู้การเป็นเซียนในแต่ละรุ่นแต่ละยุคการเรียนเรียนรู้ยากครับ ทุกวันนี้ง่าย คุณอยากเล่นใช่ไหม ไม่รู้ใช่ไหม ใครบ้างที่ไม่โดนทุบ เข้าใจคำว่าทุบไหมคุณเล่นพระคงคงเคยได้ยิน ไม่โดนทุบโดนถอง นะโดนแล้วนั่นแหละครับโดนแล้วคนเซียนเขาถามกันเขาคุยกันเข้าสนามวันนี้โดนยัง ยังคือไปโดนเขาทุบหรือไปทุบเขาเท่านั้นเลยครับนะครับวันนี้โดนหรือยังคือได้ตังค์หรือยัง ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งกับใคร นะไม่ค่อยยุ่งกับใครเวลาเปิดแผงก็ดีหรือหรือสมัยก่อนที่ต้องช่วงช่วงที่ ต้องทำอย่างนี้อยู่เนี่ย ก็มีก็มีโอกาส ที่จะ เจอคนพวกนี้มากมายสารพัดเล่ พันเหลี่ยมร้อยเล่พันเหลี่ยม บางคนขอไปดูก่อนได้ไหม กล้าพูดเขาอดจะตายแล้วเขาไม่เขามานั่งไม่มานั่งขายพระอย่างนั้นแล้วครับ นะเมื่อก่อนไม่มีใครยอมรับในอาชีพพระเครื่องตอนหลังเนี่ยขายดีทุกวันนี้ก็ขายเนี่ยผมก็ตามคลิปอยู่คลิปนึงแต่ตอนนี้ผมลบเมื่อเช้านี้ผมลบทิ้งหมดแล้ว นะครับ เพราะว่า ผมมองดูแล้วผมเล่นเองดีกว่าผมก็เลยเปิดเป็นเซียนตาเปล่าขึ้นมาดีกว่าแล้วประการที่หนึ่ง อีกประการหนึ่งเซียนหรือผู้ค้าขายหรือผู้ทำการค้าจะต้องซื้อถูกขายแพงเป็นธรรมชาติอย่าโกรธกัน อย่าโกรธกัน คุณไม่รู้อะไรเลยอย่าลุอย่ายุ่ง อย่าเข้ามาแส่อย่าเอาเงินมาเสีย ตรงไหม พระอันนี้อะไรคุณลุง คุณยังไม่รู้เลยว่างูหรือปลาคุณจะมาคุณจะมาอะไรคุณจะเอาใบประคับประกันรับประกันการันตีคุณไปเลยที่ไหนเขาทำกันเอาไปเลยเขาจะเอากี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านไปเลยครับแล้วไม่ต้องเอาไปถามใครนะครับถ้าถามเกิดเรื่อง ถามเกิดเรื่อง หลายหลายคน โดน ไม่โดนไม่ใช่โดนน้อยๆกว่าจะรู้กว่าจะรู้อะไรก็ เล่นของพวกนี้เนี่ย ถ้าเล่นกันจริงๆนะเอาไว้อวดกันนะเอาไว้อวดพุทธคุณนะนับถือคณาจารย์องค์โน้นองค์นี้องค์นั้น ก็ไปอย่างหนึ่งพวกนี้จะใช้เงินไม่มาก แต่ทุกวันนี้มันเป็นพุทธพาณิชย์ไปแล้ว ฉะนั้นก็คุยกันอีกแบบหนึ่งแต่สำหรับลุงชัยเนี่ยยังกักกักกลางๆอยู่แล้วถามว่าขายไหม ยังขายพระอยู่เลยเนี่ย ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับพระผมมีผมไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรเลย พระมีเหลือบ้างไหมเหลือ จะเอาอะไร จะเอาอะไรล่ะครับ บนในเว็บ ออนไลน์ต่างๆพระเยอะแยะ คุณจะดูอะไรคุณมีความรู้ได้คุณเรียนรู้ได้แต่ยังไม่เห็นมีใครสอนเลยว่า ดูอ่ะจับจับพระเขาจับกันยังไงผมขี้เกียจทำ นะครับขี้เกียจทำ จับพระ ดูพระ ก็ คุยไปหมดแล้วฉะนั้นต่อไปนี้มีพระมีอาจจะสั้นลงคลิปอาจจะสั้นลงหรืออาจจะยาวขึ้นก็แล้วแต่ก็จะมีพระเป็นข้างละองค์สององค์อาจจะซ้ำกันบ้างไม่ซ้ำกันบ้างจะเกจะแท้ใช้พิการพิจารณาของตัวของของคุณเอง นะใช้จะบอกจะอยากได้องค์นี้ก็บอกแล้วว่าผมอยากได้ลุงชัยผมจะเอาองค์นี้ ผมสู้เท่านี้นะใจผมอะคุยกันคุณไม่ต้องให้ผมตั้งไม่ต้องเอาราคาตลาดมาตั้ง ถ้าผมไม่รู้หรือหลุดเขาเรียกตกควาย นะก็ไม่เป็นไร แต่คุณตกก็อย่าร้องผมตกผมก็ไม่ร้องเอาอย่างนี้ไหม ดีไหมตรงๆนี่นะอ่าเป็นอันว่ารับทราบทั่วกันนะ เป็นรับทราบทั่วกัน ไม่มีการรับประกันไม่มีการการันตีคุณบอกว่าเงินคุณอ่าแท้พระต้องแท้ด้วยถ้าคุณยังไม่เป็นคุณจะรู้ได้แท้ได้ไงคุณเอาไปให้คนอื่นเขาดูคนอื่นเขาบอกแท้คุณก็ไปซื้อคนคนนั้นไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องออกมาเดินเล่นกับชาวบ้านเขาเพราะโอกาสพลาดมันร้อยละร้อย หรือร้อยกว่าที่คุณจะพลาดเพราะคุณไม่รู้หยิบงูให้คุณคุณจะรู้ได้ไงว่างูนี่ไม่มันไม่ใช่ปลา คุณบอกคุณจะเขาจะซื้อปลาก็คุณยังไม่รู้ปลากับงูมันเป็นยังไงถูกไหมเอาอย่างนั้น วันนี้ก็มีรูปพระมาเป็นพระทาง อีสานใต้ นะ เป็นหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ วันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยสิบหก เป็นสมเด็จเป็นพิมพ์พระสมเด็จแต่ไม่ใช่พระสมเด็จเป็นพิมพ์พระสมเด็จแต่ไม่ใช่ไม่ใช่สมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นพระพิมพ์สมเด็จคือพิมพ์รูปแบบเดียวกันสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเท่าเหมือนกันแต่ว่าเรียกว่าพระพิมพ์สมเด็จ ไม่ใช่พระสมเด็จนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวเอามาลงให้ดูนะครับขอบพระคุณอย่างสูงที่ได้ติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงชัยด้วยนะครับสำหรับช่องทางพระเครื่องอันนี้เซียนตาเปล่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ